Diet vlog คลิปนี้เป็นอาหารที่แพนกินทั้งหมดตอนทำ challenge ออกกำลังกายตาม LE SSERAFIM นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเข้าไปดู challenge ก็ได้นะ
I'm falling to pieces in my room. Are you coming?
แพนไม่ใช่เทรนเนอร์หรือนักโภชนาการนะ เป็นแค่คนธรรมดาที่มีไลฟ์สไตล์ดูแลสุขภาพ อยากให้ทุกคนลดความอ้วนอย่างมีความสุขผ่านการกินอาหารที่อร่อยและสุขภาพดีนะคะ
Diet Day one นะคะ วันนี้เพนนี่จะทำอะไรมื้อแรก โยเกิร์ตค่ะ ครั้งนี้เนี่ยแพนไม่ได้อยากแบบ diet แบบสุดๆ แพนอยากให้มันทำไปได้เรื่อยๆนะคะ แพนกะว่าแพนอยากจะออกกำลังกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็กินอาหารที่ดีไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ มื้อแรกของวันนี้เนี่ยแพนก็จะทำเป็นโยเกิร์ต bowl นะที่ใส่ผลไม้ลงไป แต่ว่ามื้อเย็นเนี่ยเราก็จะกินอะไรที่มันมีอยู่ในประเทศไทยเรานะคะ <laughs> คือไม่ทำอาหารนะ โอเค
We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart.
นี่นะคะโยเกิร์ต bowl ที่แบบง่ายเวอร์เวอร์ อืม มาเจอกันในมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นนี้แพนกินดูหมูทอดไปเลยจ้า แล้วก็กินแบบพอปริมาณพอดี เออ ถูกแล้ว แล้วก็กินอกไก่ปั่นด้วยนะคะ คือเจ้านี้เป็นอกไก่ปั่นที่แบบกินง่ายนะ หมูทอดและข้าวที่แพนจะกินกับหมูทอดนี่ แพนอะเป็นคนที่ ไม่ค่อยกินข้าวนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยยิ่งไปใหญ่เลยถ้าเป็นกินเยอะกว่านี้ใช่ปะแพนจะชอบปวดท้องนะคะ แบบกินเยอะอะมันอิ่มอะไรเงี้ยแพนก็เลยกินข้าวได้แค่เนี้ยทุกคน แต่ว่าข้าวหุงอะไรเงี้ยกินได้นะคะ แต่ก็แค่หนึ่งทัพพี ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยเน้นข้าวเท่าไหร่อืมหมูทอดแม่แพนทอด อืม เหมือนหมูทอดหน้าโรงเรียนอะไรประมาณนี้เลยอะอร่อย
จริงๆ ข้าวไม่ได้น่ากลัวนะคะ ทุกคนสามารถกินได้ เพราะว่าการที่เราน้ำหนักจะลดได้เนี่ยมีเพียงข้อเดียวคือ calorie deficit คือใช้พลังงานให้มากกว่าพลังงานที่กินเข้าไป เราสามารถกินทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเลือกกินเนี่ยมันก็จะดีต่อสุขภาพนะ ไม่ได้กินน้อยนะคะ แต่ว่ากินให้เราอิ่ม แล้วก็ขยับตัวออกกำลังกายใช้พลังงานบ้าง แค่นี้แหละทุกคน คือข้าวอ่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แต่แค่แพนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้แบบเป็นแฟนของข้าวสักเท่าไหร่นะคะ เน้นกับมากกว่า
มื้อแรกของวันที่สองนะคะ แพนนี่ว่าจะทำแซนด์วิชค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย
You want me to say something, I come up with nothing. Maybe we can talk until we figure out a topic. Been so long in my head, caught up in my feelings. I've been waiting for something new to happen. You want me to say something, I come up with nothing. Maybe we should talk until we figure out a topic. Been so long without it, caught up in my feelings. I've been waiting for something new to happen. And when it happens.
นี่นะคะ แซนด์วิชง่ายๆ อืม อร่อยมาก เค็มๆ นุ่มๆ นะคะ อืม มันเค็มจากชีสอะทุกคน แล้วมันมีความแบบ ละมุนของนม แล้วก็ขนมปัง อืม อร่อย พวกชีสขนมปังเนี่ยนะคะ คือทุกคนไม่ต้องไปกลัวอะไรมันมากเราไม่ได้ตะบี้ตะบันกินขนาดนั้นนะ เรายังกินในแบบปริมาณที่พอดีพอเหมาะนะคะ มันก็สามารถยอมรับกันได้ ถ้าอยากให้ healthy หน่อยเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้ ก็จะมีวิตามินอะไรมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็น low fat cheese อย่างนี้นะ อืม แต่แพรนะไม่ซีเรียสค่ะ นี่นะคะ แกงเผ็ดเห็ดถอบ เห็ดถอบเนี่ยมันเป็นเห็ดของคนเหนือเนี่ยแหละ ใช่ปะ ที่อื่นมีปะ ก็น่าจะมีหรือเปล่า กินกับข้าวเหนียวนะคะ เท่านี้ เน้นกับไม่เน้นข้าวเหมือนเดิมอืม เวลาเราออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็กินอาหารที่เราชอบไปด้วย มันโคตรฟินเลยอะทุกคน ให้กินเป็นมื้อ ไม่ต้องกินจุบจิบ ไม่ต้องกินขนมนะคะ
เขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณหรอก
เออนิดหน่อยครับอ่าใช่แล้วก็เออแฟนผมก็มีมีเพลงสองเพลงใช่ที่ข้างกันกับเพลงรักเป็นเป็น
ทุกคนค่ะ วันนี้ day สามนะ คือแพนออกกำลังกายแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปเดินแมคโครกับแม่ ตอนนี้เนี่ยเวลาดูบ่ายสองนะคะ สี่สิบสอง เกือบสามโมงแล้ว ก็คือแพนยังไม่ได้กินอะไร ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องแพนเลยนะคะ แพนก็เลยนี่ เป็นข้าวผัดนะ อาหารตามสั่งนั่นแหละที่แม่สั่งมา แพนก็เลยเอามากินนะคะ การออกกำลังกายในวันที่สามนะคะแพนรู้สึกว่า อ่ะแพนเจ็บซิกแพค <laughs> เริ่มรู้สึกกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะมันแบบมีความแบบเจ็บๆอะตอนแพนเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คือดีก็คือเลิศนะคะแพนนี่ชอบอยู่แล้วรู้สึกแบบการที่เราได้เจ็บกล้ามเนื้อเนี่ยมันแบบมันโดนอะแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่เจ็บคือไม่โดนนะไม่ใช่นะทุกคนบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อมันแบบชินแล้วอะไรอย่างงี้ก็มีเราอาจจะแบบเพิ่มระดับการออกกำลังกายให้เข้มข้นขึ้นอย่างนี้นะคะแต่อันเนี้ยแพนเพิ่งเริ่มไงทุกคนหลังจากที่แพนไม่ได้ออกกำลังกายมานานอย่างเงี้ยวันที่สองมันเออวันที่สามเออ วันที่สามมันก็ยังเจ็บอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกแบบ <laughs> ฉันเจ็บดีใจอะไร <laughs> มันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยฉันได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเออ พบเจอกันที่มุมเดิมอีกแล้วนะคะเย็นๆค่อน ดึกๆหกโมงนะคะ ดึกไหม <laughs> นี่แพนก็จะกินนี่นะคะอกไก่ปั่น คือเขาไม่ได้เป็นสปอนในคลิปนี้นะทุกคนแต่คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยมาจ้างแพนรีวิวนะคะแล้วเขาก็ส่งมาเรื่อยๆเลยแล้วแพนก็เลยเอามากินตลอดเลยนะคะคือมันแบบเออมันอร่อยแล้วมันง่ายแพนรู้สึกมันอยู่ท้องนะคะเวลาแพนกินเนี่ยถ้าบางทีแพนกินเหมือนโปรตีนทั่วไปชงโปรตีนดื่มนี่ใช่ปะสักแป๊บนึงจะหิวละแต่รู้สึกว่ากินอกไก่ปั่นอะมันไม่ค่อยหิวนะตอนกลางคืนเนี่ยสมมติว่าแพนกินตอนนี้ตอนกลางคืนมันก็แบบไม่ค่อยหิวสามารถนอนหลับได้สบายไม่ต้องตื่นมาหาอะไรกินนะคะอืม แพนก็เลยว่าจะกินอันนี้แหละ เพราะว่าวันนี้กินข้าวตอนสามโมงใช่ปะ แล้วเหมือนเวลามันรวนนะคะทุกครั้งเนี่ยแพนจะกินข้าวเย็นอะห้าโมงทุกวันเลยไม่มีวันไหนเลยที่กินแบบสองสามทุ่มอะไรเงี้ยถ้าแพนกินข้าวก็คือจะห้าโมงตลอดเลยนะคะ ก็มาอัปเดตแค่นี้นะคะวันนี้ก็ไม่ได้ทำอาหารหรืออะไรใดๆเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะ หาทำกัน โอเคค่ะแล้วเจอกันพรุ่งนี้บุยบุย มื้อแรกของวันนี้นะคะแพนอะมีเต้าหู้ค่ะทุกคนแล้วก็มีเห็ดเข็มทองมีไข่คือแพนก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นเมนูอะไรนะ ตอนนี้อะสมองแพนกำลังคิดอย่างหนักเลยนะคะว่ามันจะกลายมาเป็นอะไรคือแบบเราเอาเต้าหู้ไปผัดผัดน้ำมันหอยดีปะ เอา มาเม ขอโทษทำไมจ้า
You make me wanna be with somebody, doing things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Ain't the same when I'm walking on you. All my friends think I'm with somebody, doing things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Ain't the same when I'm walking on you. Uptown, on the road, I've been around before. Rooftops, sliding doors, just wanna know you more. I hope you wanna be with somebody. Spending all of the night.
นี่น่ากินมากค่ะทุกคนแพนนี่เอาเห็ดเข็มทองนะคะมาทำเป็นแบบเหมือนเส้นอะไรเงี้ยที่กินกับเต้าหู้ อืม อืม หอมมากใส่ต้นหอมอันนี้ดีมากเลยทุกคนหอมหอม เค็มๆหวานๆนุ่มๆหนุบๆดุบๆอ่ะทุกคนอธิบายไม่ถูกแต่อร่อยมากนะคะแล้ว แล้วอะไรนะ needle mushroom เห็ดเข็มทองเออเห็ดเข็มทองเนี่ยมันแบบ กรุบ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 อย่างเงี้ย อืมเห็ดเข็มทองเนี่ยมันไม่ได้จืดเกินไปนะเพราะว่าแพนเนี่ยปรุงแบบพวกเกลืออะไรเงี้ยลงไปด้วย อืม <laughs> แล้วก็ใส่ทาคุมินะคะ กินกับข้าวเหนียวแล้วแพนกินไปกินมามันจืดๆนะทุกคนแพนก็เลยเอามากินกับกิมจินะคะ นี่ ไม่ต้องคิดอะไร กินให้อิ่มก็พอ นี่นะคะกินเหมือนเด็กเลยข้าวกับไข่ อืม อืม มีรสชาติขึ้นมาทันที ฮัลโหล มื้อแรกของวันนี้นะคะทุกคนแพนนี่ไปซื้ออันนี้มา เขาเรียกว่าอะไรบาเก็ตใช่ปะ นี่ หอมมาก ซื้อที่ท็อปมาร์เก็ตนะคะ โอ้ ยาวเฟ้ยเลย ไหนมาลองชิมดู อ่ะ <laughs> กัดไม่ได้ด้วย ไม่ได้นะคะทุกคน คือแพนเห็นต่างประเทศเขาใช้กันนะคะ ก็เลยอยากลองดูนะ มา วันนี้ก็จะทำกับนี่กล้วยนะคะ ก็คิดอยู่ว่าจะเอากล้วยไปคาราเมลไลซ์นะคะ แล้วก็เอามาวาง top บนน้องคนนี้ เดี๋ยวดูก่อนละกันทุกคน ไม่งั้นก็จะเอาเข้าเตาอบไปด้วยกันทั้งสองเลยนะ และแพนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีดเนี่ยมันเข้าไหม เข้าอยู่เข้าอยู่ แต่ตัดไม่ขาด หนึ่ง ต้องซื้อมีดใหม่แล้ว
I'm falling to pieces in my room. You're coming over, that's cool. I could use a little something to do. Could go outside, take a little ride if you want to. That's cool. I did what I supposed to. There's nothing left for me to do. So now I'm poking out my head through open windows. 'Cause that's what I feel like doing tonight.
อืม อร่อยมาก บาเก็ตเนี่ยจะแบบ กรอบๆใช่ปะ ได้ความหวานความหอมของกล้วยแล้วก็น้ำผึ้ง อุ้ยน้ำลายแตก แล้วความแบบมันๆนัวๆของครีมชีสนะคะ อืม น้องก็คือสวยแทบทำขายได้เลยอะ บาเก็ตเหลือค่ะทุกคน เดี๋ยวแพนนี่จะเอากินกับไข่ต้ม ที่แพนดูวิธีการทำของต่างประเทศนะคะ หนึ่งเขาก็จะเอาไปอบ สองเขาก็จะเอาไปแบบเหมือนจีบนกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ มันแข็งอย่างเงี้ยเหรอ อือหือดูดิ มันไม่นุ่มหรอ หรือว่าแพนหั่นหนาไป อืม น่าจะมีส่วน น่าจะต้องหั่นบางๆกว่านี้ มันจะได้แบบกรอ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 บอะไรเงี้ยเนาะ อย่างแรกคือต้องไปเปลี่ยนมีดก่อน
มื้อเย็นวันนี้แพนนี่ไม่ได้ทำอาหารนะคะ นี่ กินซุกี้น้ำนะ อยากซดอะไรร้อนๆ ถ้วยใหญ่เบอเริ่ม มื้อแรกของวันนี้นะคะ แพนนี่ก็จะเอาสิ่งที่มีในตู้เย็นเนี่ยเอาออกมาทำนะ แพนจะทำคล้ายๆกับแบบ เอ่ออะไรนะ เขาเรียกว่าสลัดโลอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ แต่ว่าจะเอาไส้เนี่ยมาผัดด้วย อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นแบบ plant based นะคะ ที่คล้ายๆเนื้อสัตว์อะทุกคน แล้วก็นี่ผัดกับอันนี้เลย
私の胸で泣きぐすれてもいいよ。あなたの心膨らませて、何があったのか詳しくは聞かないわ。そっと隣にいさせて。きっと二人はどこかでお互いを思って甘えられずにいるような気がした。でも私はここにいる。ずっとこれ。
ทุกคนน่ากินมาก อืม plant-based ของแพนนะคะ ที่ผัดกับเห็ดเนี่ย อร่อยมากแล้วจะมีความแบบหอมๆเค็มๆนะคะ ส่วนผักเนี่ยก็จะมีความแบบกรอบๆสดชื่นสดชื่น อืมแคลต่ำอร่อยอย่าลืมไปทำกันนะคะ
ตอนเย็นแล้วนะคะทุกคน แพนนี่จะกินนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาเลยนะ ชิวๆใส่กับอันนี้ เป็นเนื้อที่แม่แพนแบบออฟฟิศไว้นะคะ ในตู้เย็น ง่ายๆเลย
กอตอก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ น่ากิน อืม รสชาติเข้มข้นมาก เนื้อ กินข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันมื้ออื่น มื้อแรกของวันนี้แพนนี่จะทำผัดบรอกโคลีนะคะทุกคน เป็นแบบผัดน้ำมันหอย ใส่พวกเนื้ออะไรอย่างนี้ บรอกโคลีผัดน้ำมันหอยนะคะ นี่ อืม เสียงน้องแพรนะคะ <laughs> อร่อยมาก เป็นอีกเมนูที่ง่ายมาก ฟินเฟอร์ ไปทำกันดูนะคะ อืม แพรจะกินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เพิ่งสั่งจากเซเว่นมาเมื่อเช้า การใช้ช้อนเล็กเด็กๆแบบนี้ทุกคน แพรรู้สึกว่ามันทำให้การกินอาหารมันอร่อยขึ้นอะเพราะมันสนุกขึ้นหรือเปล่า เนี่ยชอบอะ มื้อเย็นของวันนี้นะคะ ก็เป็นผักแล้วก็อกไก่นะ แล้วแพนก็มีนี่ มันเป็น อะไรวะ <laughs> คิดชื่อไม่ออก ตำข้าวโพด เออ มากินกันดีกว่า แบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ โอ้เรากินอกไก่เรากิน ผัก หืม กินผักแบบใช้มือไปเลย อืม <laughs> กินผักกันเยอะๆนะคะ อืม อืม โอ้ยปากเลยปากตัวเองเจ็บ โอ้ยน้ำตาจะไหล เห็นไหมกินผักมันอร่อยเกิน อืม
เอวเนี่ยก็ลดลงนะคะ ขาก็ลดลง แขนก็ลดลง คือแพนชอบมากๆเลย แต่อันนี้มันแค่เจ็ดวันนะทุกคน เจ็ดวันเนี่ยมันยังแบบไม่ค่อยได้เห็นผลอะไรมากมายนะ มันแค่เหมือนทำให้เราเนี่ยเออรู้สึกแบบเฮ้ยแข็งแรง